อ่ารอรอติดตามรอปูมาเนาะครับเนาะเพิ่นปีนถ้าเดินชม
ค่ะกราบสวัสดีงามๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเนาะค่ะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรพารวยไว้เด้อค่ะเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะค่ะมื้อนี้ก็ได้มาวัดปู่เททองเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะนั่นปู่เพิ่นก็กำลังเดินทางมาพอดีเนาะค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณหลายๆทุกช่องครับ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อพ่อสไว้พารวยครับ ฝากติดตามนะครับ ไปครับเดินไปชมน้องกันปูกับมาพอดีนะครับเด้อบันไป เอาไปหาปูเนาะบันเนาะ
เบิ่งซื่อๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพ่อสไลด์
ครับ
พร้อมเนาะครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ ครับ
ทีมงานนำกัน
ครับ
ค่ะอันนี้พญานาคก็กำลัง ก่อสร้างเริ่มสิแล้วแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี เริ่มมีใส่ เศียรพญานาคแล้วค่ะจักหน่อยก็สิเป็นใส่เศียรเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นหอระฆังเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะที่แม่ครูหอมได้ประกาศไปในคลิปก่อนๆนั่นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อ
เออเราไปเข้าด้านนู้นแม่แม่เข้าทางไหนเพราะว่าเพิ่นกำลังเพิ่นกำลังดำเนินงานอยู่ค่ะ อ่าเราไปเข้าด้านหน้าด้านหลังก็ได้ค่ะอ่าเดี๋ยวชม
นั่นเราก็เห็นเนาะ
ค่ะค่ะ อันนี้ก็เพิ่นกำลังลงมือแล้วนะแม่ครู่
จ้า มีด้านหน้า
ค่ะด้านหน้าเดี๋ยวแม่ครู่สุภาพไปเขา ไปเขาทางด้านหลังไปได้ทางเพิ่นเพิ่นลงมือทำงานแล้ว ตอนนี้กำลังก่อสร้าง ตอนนี้กำลังเริ่มบูรณะ เป็นบริเวณด้านหลัง นี่เอ่อมีอะไรคุณพรคุณพร
อันนี้
ใต้ไว้ตัวยังไง
หนูอันนี้
อ๋อเรียกหนู
หนู ค่ะอันนี้ก็ คลื่นเนาะค่ะเพิ่นสิเฮ็ดเป็นคลื่น ไต่ทองพญานาคเนาะค่ะ ไต่ทองพญานาคเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายเด้อค่ะอันนี้ก็ รุ่น ฮะ
สนาธรรมหรือเปล่าเนี่ย
ฮะปริศนาธรรม
ตัวอะไรเนี่ย
โอ้
ตรงนี้นี่
<laughs> นี่คือสิบ่นปริศนาธรรมที่เหลือกนี่
ผมว่านี่ฝนตกหลาย
เออ
นี่ก็สีครึมๆลงมาอีกอ่ะ
อันนี้ก็คันเฮ็ดแล้วนี่ ผู้ใดมีเคราะห์มีโศกมีโรคมีภัยอิหยังก็มาลอดได้เด้อค่ะนี่ เอฟ ซี ค่ะค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นไต่ทองพญานาคเนาะค่ะลอดเอาโชคเอาลาภเนาะค่ะ
ไม้แล้วมื้อนี้อันนี้แข็งหลัง ขึ้นเยอะนะคะวันนี้ เมื่อวานนี้
ค่ะ อันนี้เป็นเจ็ดพญานาคเนาะค่ะ
อันนั้นด้านนั้นเป็นเจ็ดค่ะ
เจ็ด
ตัวนี้เป็นแข็งขึ้นเยอะนะคะวันนี้
อันนี้เป็นเจ็ดพญานาคเนาะค่ะ เอฟ ซี กำลังสิเตรียมเตรียมขึ้นเนาะค่ะขึ้นเจ็ดเนาะค่ะ ซึ่ง สร้างเพิ่นก็เฮ็ดงามงามค่ะพ่อแม่พี่น้อง
แต่แต่วันนี้ มันก็ยังคุ้นอยู่
ค่ะอันนี้เป็นแผงหลังบ่ค่ะ
แผงหลังนี่
เจ็บซะนะ
สวยไหมสวยไหมเจ๊พร
สวยสวยสวยโอ้ฝีมือฝีมือ
อันนี้แผงหลังอีก
ขนาดฝนตกเลยนี่
อืม
เพราะว่าสององค์สิบ่คือกันเนาะ
โอ้
อ๋อมันจะแยกไว้ไง
อ๋อ
โอ้ มีสององค์
มีสององค์เนาะค่ะแผงหลัง อันนี้อีกองค์หนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี นี่องค์หนึ่งแล้วก็มาทางนี้อีกองค์หนึ่งเด้อค่ะเด้อ
เจ็ดกองอีนี่ได้เจ็ด
เจ็ด เจ็ดกองเอเลเนาะค่ะ
หาแม่นบ่หาไทยเนาะ หาไทยแม่นอีหลี
ตรงไหนท่านตรงไหนท่านนี่หน่อยท่าน
นี่ นี่ครับ
ก็เบิ่งของที่เพิ่นว่า
หาไทยหาลาวของตัวหาตัวนี้น้อยนี่แต่ว่าตัวนี้ตัวใหญ่นี่เป็นหาไทยแต่ว่าตัวน้อยตัวไก่คางเป็นหา
อืม
เห็นบ่ครับเห็นบ่ อันนี้เป็นหยัง
หนึ่งบ่ท่าน
ว่าสัตว์ตัว เออ
เออ
ว่ามันหาหนึ่งทีนี่
โอ้ เพิ่นอยากให้บูรณะใหม่ที่ท่าน
เออเพิ่นอยากให้บูรณะใหม่เพิ่นก็เลยให้เห็นเนาะปกติคนสิย่างไก่ได้นี่ไปไปมาๆนี่เห็นบ่ครับเห็นบ่ เอา เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเห็นชัดๆเด้อคันบ่เห็นก็ขยายใส่เด้อ เป็นตัวอีหยัง
อืมเบิ่งเอา
เบิ่งเอา
อ่าหนึ่ง
หาหนึ่งตัวใหญ่ๆกันก็เป็น ตัวน้อยๆนี่เป็นหานี่นี่โอ้ยหางามเถอะวะ
เห็นเหมือนเห็นเหมือนเจี๊ยบหนึ่งหกห้าเลยพ่อสบายนี่
จากแล้ว อืม
หางคือหาง
อืม
อืม
เอาเบิ่งเอาเอานี่หกนี่
อืม
หกนี่
มันจะไม่มาช่องเราเหรอ
เอ้าว่าเป็นสองหกบ่นี่ นี่ แม่นบ่นี่ สองหกถึงเก้าหกคือคือเขื่อนเนี่ย เห็นหลายเบิ่งหลายบอกบ่หลาย
ค่ะนี่ก็สำหรับ
สอง
หอระฆังเนาะค่ะ มหาเฮงเพิ่นก็กำลังสิบูรณะคือกันค่ะมหาเฮง
อ่ะ สมมติแม่ทิมใส่
กำลังบูรณะใหม่เนาะ
สิบนาทีแล้ว
เอาในซองนะลูก เอาในซองก่อนค่อยปิด ปิดกล้องก่อน
ล่อ ล่อ
ปิดแล้ว
รอ
ล่อหอแล้วก่อน
โอ้ รอหอแล้ว
มาใส่
โอ้
เนาะครับเนาะเออ
ครับ
ว่า
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ
มาเป็นตรวจการนำกัน
มาแม่คุณผลหอระฆัง
ค่ะ มื้อนี้ก็แม่ครูหรือว่าปู่เฮาพามาตรวจการก่อนนะคะเด้อ พามาตรวจการหอระฆังหรือว่าเป็นปู่พญานาคเนาะค่ะ สิบูรณะใหม่เด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี พรพารวยทุกท่านเนาะค่ะ โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไป สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ร่ำๆรวยๆเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้มาตรวจการกับปู่ชีผ้าขาวเนาะค่ะ ตรวจการกับปู่ชีขับผ้าขาวกับแม่ครูหอมเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะค่ะ ซึ่งอยู่วัดปู่เททองเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ ซึ่งมื้อเช้านี้ก็ได้แนวทางจากปู่เนาะค่ะ อยู่หอประทับแม่ครูหอมหวนเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ ค่ะ ซึ่งแนวทางเพิ่นก็ของงวดประจำวันที่งวดสิบหกเด้อค่ะเด้อ วันที่สิบหกค่ะ ประจำงวดวันที่สิบหกเนาะค่ะ เดือนแปดหกสี่ค่ะ หอปู่ชีปะขาวเนาะค่ะ แม่หอมหวนเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ เพิ่นก็ว่าเป่าแคนคือเก่าเนาะค่ะ เอฟ ซี เป่าแคนหนึ่งเกตคือเก่าเนาะค่ะ ค่าน้ำมันรถให้พ่อไสวลอยลมนั่นเนาะค่ะ พ่อไสวลอยลมหันกะหนึ่งเก้าเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นว่าพ่อไหวเฒ่ากว่าหมู่ว่าซั่นว่า เฒ่ากว่าหมู่แล้วก็เป็นตาอีโตนกว่าหมู่ก็เลยให้ค่าน้ำมันรถเนาะค่ะ ซึ่งค่ะสิตีเป็นเก้าหนึ่งเก้าจั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ แต่ว่าแอดเขียนลงตัวเดียวหนึ่งเด้อค่ะ คือหนึ่งเก้าเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ พญานาคเฒ่าเนาะค่ะ ก็ตีเป็นหนึ่งเก้าเนาะค่ะ หนึ่งองค์เนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรพารวยไว้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางดีๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ซึ่งเลขทะเบียนรถเนาะค่ะม้าแดงเพิ่นว่าตั๊กแตนยังล่ะบ่ขี่แล้วเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะค่ะคือแม่นแอดเว้าจำผิดเนาะค่ะเพิ่นว่าค่ะเปรียบไปแล้วก็คือว่าเป็นมอไซค์อะค่ะบ่ขี่แล้วสิขี่คันนี้เนาะค่ะ ขี่ม้าแดงเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิขี่ม้าแดง ซึ่งเลขทะเบียนรถนั่นก็เป็นสองศูนย์หนึ่งเจ็ดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะก็ซึ่งย่างตรวจการอยู่วัดปู่เททองเนาะค่ะก็ซึ่งก็เลี้ยวไปทางใดก็คือปรากฏว่าเห็นแต่หนึ่งกับเจ็ดนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะอีหยังมันก็เป็นไปได้เนาะค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะค่ะ ส่วนขี่ม้าแดงขี่ม้าแดงนี่ก็สิมีทะเบียนรถของแม่ครูหอมเนาะค่ะ ซึ่งแม่สมพรเนาะค่ะ เพิ่นได้ซื้อถวายนั่นก็สิเป็นทะเบียนใหม่มาหมาดๆงวดนี้เลยเด้อค่ะเด้อสองศูนย์เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เป่าแคนสิบ สิบเจ็ดเนาะค่ะหนึ่งเจ็ดแล้วก็ให้ค่าน้ำมันพอสวัยลอยลมเนาะค่ะ ว่าเฒ่าก็หมู่พร้อมก็เลยให้สิบเก้าบาทเพิ่นว่าให้สิบเก้าบาท เป่าแคนแล้วก็สิได้ค่าคู่ค่าค่ายตัวเพิ่นว่าสิกินกินค่ายก่อนบ่ได้แล้วว่ากินค่ายก่อนบ่ได้ปู่ว่าต้องเป่าแคนก่อนสิบเจ็ดก่อนแล้วก็ค่อยมารับค่าน้ำมันสิบเก้าบาทเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะซึ่งพ่อสวัยเพิ่นตีเป็นโตเพิ่นเก้าก็เพิ่นก็เขียนลงไปของเพิ่นเนาะก็เป็นเก้าหนึ่งเก้าเนาะค่ะแต่ว่าแอดเขียนลงตัวเดียวเด้อค่ะเด้อหนึ่งเก้าเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะคัน เอฟ ซี ท่านใดมักก็ลองไปเอาเก้าใส่อีกตัวหนึ่งก็ได้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะนี่ก็เป็นที่มาที่ไปของเลขหนึ่งเก้าเนาะค่ะ เป่าแคนแล้วก็ค่าน้ำมันเนาะค่ะ ค่าน้ำมันรถสิบเก้าบาทบ่ขึ้นบ่ลงเพิ่นว่าสิบเก้าบาทว่าซั่นว่าเดี๋ยวงวดหน้าค่อยมาเอาใหม่ว่าซั่นว่าค่ะ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของกะที่ปู่บอกเนาะค่ะ เป่าแคนสิบเจ็ดนะคะเพิ่นว่าเกตต้องอยู่เทิงๆอยู่ทางล่างบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าหนึ่งก็เลยหนึ่งองค์ก็เลยเอาหนึ่งออกก่อนแล้วก็เอาเกตนำก้นเนาะค่ะเพิ่นว่าเกตอยู่เทิงๆทางหลังว่าซั่นน่ะเกตอยู่ทางหลังตัวผู้ใดเกตหยังสิมาอยู่ทางท้องว่าซั่นเนาะค่ะปู่ว่าเนาะค่ะก็เลยเป็นที่มาที่ไปของหนึ่งเกตเนาะค่ะพี่น้องให้ค่าน้ำมันพอไหวสิบเก้าบาทเนาะค่ะ เอฟ ซี แล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิขี่ม้าอีแดงว่าซั่นว่าขี่ม้าแดงเนาะค่ะเนาะขี่ม้าแดงค่ะเว้าโทษเว้าผิดเว้าถูกก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี เป็นอย่างสูงเนาะค่ะขี่ม้าแดงนั่นก็ได้แก่เลขทะเบียนรถมาใหม่ๆหมาดๆเนาะค่ะงวดนี้ล่ะค่ะสีแห้ง สองศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องสองศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ฝากปัจจัยมาให้แอดเบิ่งดวงให้แอดก็ต้องเอาไว้เทื่อหน้าเนาะค่ะเพราะว่า มื้อนี้ยังบ่ทันได้เบิ่งเนาะค่ะมื้อหน้าเพิ่นค่อยสิเบิ่งให้จั่งใดแอดสิไลฟ์ ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อถ่ายวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ค่ะจังใดก็แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี พรพารวยทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงค่ะร่ำร่ำรวยๆค่ะ เอฟ ซี สวัสดีจ้า